ทหารเขียวมีแห้งแล้ว โอ้ยสแบกผู้เดียวดิเด้อนี่
นะกลับมาชมปฏิบัติการกันต่อครับผม หลังจากเสร็จสิ้นจากภารกิจการกู้ รถแบ็คโฮโกเบโก้ SK 140 LC Mark 10 คันนี้ครับ ติดลม2รอบ รอบแรกไม่เท่าไหร่รอบ2นี่หนักเลย กู้ขึ้นมาได้ครับผม พิกัดกลางทุ่งนาโคกหนองนา บ้านหนองแคนตำบลพาดอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ หลังจากกู้ขึ้นจากโลมาได้ นะครับก็จะ ทำการ เคลื่อนตัวไปที่นู่นแล้วครับ บนถนน ห่างจากนี้ประมาณ200 เมตร เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ไอ้ต้นมะพร้าวนี่แหละครับ เนื่องจากมีบทเรียนแล้ว เพราะ ติดรอบที่2นี้นะครับผมเดินลงมาจากนู่น ท่อนมะพร้าว2ท่อนครับไม่พอไม่ได้ลองก่อน อีกอย่างจุดนี้ก็คือ จุดที่มีการขุดลอกด้วย รถแบ็คโฮนี่ไม่น่าจะเสียหายอะไรนะครับแค่เปื้อนนิดหน่อย แต่ว่า เจ้าของนาครับ ต้องเสียข้าวไปอยู่ เดี๋ยวทาง ทีมงานก็จะชดใช้ให้นะครับผม ต้องกราบขอขมา ต้นข้าวด้วยนะครับ ทำการลองขอน นะครับ ลองขอนขยับไปอีกนิดนึงก่อน เอาให้ชัวร์ก่อน รถวินค่อยจะทำการปลด สลิงออก แล้วก็เก็บเครื่องไม้เครื่องมือ เหลืออยู่3ท่อนครับ ร่องรอย สุดยอดมาก
หาลูกพี่ก่อนพี่จะได้ดิ เบิดเลยเดี๋ยว
จมสลิงก่อนไอ้เรายางมันจะหน่อยต้องจมสลิงขึ้นมั้ย ผมไปเหยียบเจ็บคอนนึงชื่นใจนะเว้ยถ่ายมันโหลด
ให้มันเสมอก่อนแม่นบ่
มันจะสมคิดต้องมาขืนน้ำหนัก
จมขามือนี้กันเนี่ยกันต่อไรเดียวเดี๋ยวนี้นะ
เอาเรื่องนี้มาก่อนเดินไหนค่อยๆเด้อ ไปมาค่อย ไปมาไปมา
อ้าวสายฝนมาแล้วครับ สายฝนโปรยปลายลงมาแล้ว
มาลงนี้ก็ต้องให้เราพัฒนาการ เดี๋ยว เดี๋ยวปลดพัฒนาการให้ ปลดตัวให้ปลดตัวให้
ฝนมาแล้ว
อย่าปาขอนเด้อลูกพี่ อย่าปาขอนเด้อ เสียเวลาสร้างมัน
ขอนปูไปเรื่อยๆเนาะ หาขอนนี่ยับไปเรื่อยๆหาขอนนี่ปูไปเรื่อยๆเลยเอาต้องหาอันนี้ไปเรื่อยๆซ่าได้ก็ซ่า
แม่นครับ ปูว่างไปเลย
เจ้าสิมาลงไม่กันของเจ้าบ้าน
เดี๋ยวว่าไปพุ่นบ่เป็นหยังดอกตัวพุ่นสบายเลยไอ้วิจากตัวนี้ไป
ฮะ บ่เสีย
เจอ
<laughs> เอาทีมงานเก็บอุปกรณ์ครับ ทีมงานรถวิน ทีมงานช่างอุ้ยรัตนบุรี นะครับติดต่อ เรียกใช้บริการได้เลย รถติดลม นะครับรถเสีย เรียกใช้บริการนะครับรถวิน ช่างอุ้ยรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ครับ 0878749987 ครับผม ทีมงานคุณภาพ
น้ำหดเกี้ยวเนี่ยผม
เอาขึ้นลงขึ้นเลยลานน้ำสะมืด ลานน้ำสะหลายอยู่
นี่คือโฉมหน้าของพระเอกของงานนะครับ รถวิน ในชื่อว่า เจ้าขวัญใจสะใภ้ชาวนานะครับผมชื่อนี้จำไว้ให้ดีเลย สุดยอดสุดโหด แจ้งเกิดได้เพียง3 วันเท่านั้นครับงานเข้าเลยครับล่อไป2 งานแล้ว สำหรับรถวินคันนี้ ถูกดัดแปลงมาจากรถเกี่ยวข้าวนะครับเอาเฉพาะช่วงล่างมา
มันคือเสียง
ช่วงบนถอดทิ้ง
ไอ้กู
ทุกสิ่งทุกอย่างข้างบนนั้น
เสียงดีเลย
มันสมองล้วนๆครับ ออกแบบมา
โซ่ยุ่นมาโซ่
เพื่องานนี้โดยเฉพาะ ต่อไป ก็จะทำการ เคลื่อนกำลัง ขึ้นฝั่ง ม้วนสลิงครับ สุดยอดเลยครับ
เมื่อยแล้วครับเมื่อยแล้ว แล้ว
ฝนมาหนักแล้วครับ ปลดสลิงเรียบร้อย คือเอาหอมมานำ
มาเลยเอามา
เดี๋ยวตามเชียร์กันต่อนะครับจนกว่าจะถึงฝั่งฝัน ขุดเอาท่อนไม้ทำไม้หมอนรองไปเรื่อยๆครับ เพื่อ ป้องกันการจมรอบที่3หน้าดินนั้น อันตรายครับ ปลอดภัยไว้ก่อน ช้าแต่ชัวร์เสียเวลานิดนึงแต่ว่า ปลอดภัย ฝั่งรถวินนั้นข้ามคันนาได้แล้วนะครับ ก็ โดยมีทีมงาน ใช้ไม้หมอนรองไปตลอดเหมือนกันครับฝั่งนู้น ฝนตกหนักแล้วครับ สู้ๆครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับผมระยะทาง200เมตร ช้าแต่ชัวร์ นะครับตอนนี้ฝนตกหนักแล้ว สำหรับผมครับตี๋เล็กสายมันก็ เดี๋ยวจะต้องขอลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ เดี๋ยวรถไปถึงถนนเดี๋ยวค่อยกลับมาเจอกันอีกที นะครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ